สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆตลอดปีนะคะ
ครับปีฉลูทองขอทุกท่านเฮงปังดังรวยมีโชคลาภใหญ่ๆตลอดทั้งปีครับ
สาธุขอด้วย
สาธุ
<laughs> ค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะในเทปนี้จะเป็นเทปของเลขปลดหนี้ค่ะนะคะอ่ะก่อนอื่นเราอาจารย์ก้อยจะขอประกาศงานสำคัญก่อนมีอยู่2เรื่องนะคะเรื่องแรกก็คือขอประกาศงานไหว้ครูนะคะประจำปี 2564 เราจะจัดกันขึ้นวันอาทิตย์ที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ ความสำคัญของงานไหว้ครูทำไมต้องไหว้ครูอาจารย์พงศกร
ครับการไหว้ครู ไม่ต้องครูพักรักจำครูเทพครูเป็นครูตายเต็มไปหมดเลยนะครับที่เราเอาวิชาการหรือความรู้เขามาทำมาหากินนะครับหรือท่านบอกว่าท่านไม่มีครูไม่ได้ทำอาชีพค้าขายมันก็ต้องมีครูแนะอยู่ดี นะครับ
ก็เหมือนกับการที่เรา ไปทำบุญให้กับบรรพบุรุษถ้าพูดเปรียบเทียบง่ายๆบางคนอาจจะลืมไปหรือไม่ได้นึกถึงนะคะจริงๆอ่ะคนเราทุกคนในโลกใบนี้มีครูทุกท่านตั้งแต่คุณเกิดมาแล้วลืมตามาเนี่ยคุณก็มีครูแล้วพ่อแม่ก็เป็นครูสั่งครูสอนให้จะกินนมกินข้าวจะเดินจะคลานจะทำอะไรโตขึ้นมาหน่อยก็จะมีครูที่โรงเรียนนะคะก็คอยแนะสั่งสอนอ่านเขียนประมาณนี้นะคะก็เปรียบเทียบเหมือนกันพอถึงเวลาประมาณของเราเนี่ยธรรมเนียมของเราก็จะประมาณเดือนเมษายนนะคะเราก็จะไปทำบุญให้กับบรรพบุรุษปู่ย่าตายายคนที่เรารักใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันเพียงแต่เราอาจจะ หลงลืมไปแล้วลืมนึกถึงจริงๆครูเนี่ยที่มาสอนเรามีวิชาชีพมาทำสัมมาอาชีพได้เนี่ยก็เพราะตรงนี้ถูกไหมคะ1ปีเลี้ยงท่าน1ครั้งเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูความกตัญญูเนี่ยจะทำให้ท่านเนี่ย
ครับ ครับ
ทำอะไรก็แล้วแต่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะแล้วก็เพื่อเป็นการเสริมสิริมงคลให้กับตัวท่านเองด้วยนะคะ
ครับก็คือการบูชาเนี่ยก็คือเหมือนกับ ขอท่านมาคุ้มครองเราสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเงี้ยครับมันก็ทำให้เราเจริญค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะครับผมอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนอกจาก งานไหว้ครูเนี่ยอาจารย์พงศกรจัดพิเศษให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกปีนะคะอาจารย์พงศกรจะเสร็จงานไหว้ครูเสร็จพิธีเลี้ยงตอนเช้าอาจารย์จะอาบน้ำมนต์ให้อาบเพื่ออะไรอาบเพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดีที่อยู่ในร่างกายที่ติดตัวเรามาเราไม่รู้ว่า1ปีเนี่ยคุณไปโดนอะไรมาบ้างไปเจออะไรมาบ้างบางครั้งบางคนเจ็บป่วยเนี่ยเขามีเจ้ากรรมนายเวรเกาะมีเจ้ากรรมนายเวรตามมาเนาะประมาณแบบนี้ค่ะพอทำร่างกายให้สะอาดแล้วช่วงบ่ายเนี่ยอาจารย์เขาก็จะยกพานครูนะคะก็คือลงหน้าทองให้ สาลิกาลิ้นทอง หรือทำกสิณไฟให้นะคะ อันนี้ก็เป็นสายครูพระค่ะ เป็นสายวิชาสายขาวทั้งหมดลงเขาเรียกว่าลงของดีให้ทั้งหมดเลยนะคะ
บางท่านไม่เข้าใจคิดว่างานร่างทรงต้องขอบอกตรงนี้นะพิธีของอาจารย์ไม่ใช่ร่างทรงนะครับไหนๆก็จะพูดถึงตรงนี้นิดนึงนะครับ ถ้าร่างทรงก็คือการมาประทับร่างใช่ไหมถูกไหมอาจารย์พูดนิดนึงนะครับถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเทพเป็นเทวดาเนี่ยท่านรักษาศีลถูกไหม ท่านไม่มาประทับทรงหรอกครับเพราะเทวดาเขามีความเป็นทิพย์ นะครับมีความเป็นทิพย์มีจิตที่ละเอียดมนุษย์ร่างกายหยาบนะครับมีกลิ่นเหม็นมากเพราะคุณกินทั้งเนื้อปลาเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อเป็ดเนื้อกบสารพัดนะครับ มันคือเข้าไปหมักหมมมาเกิดแก๊สเอางี้ก็เกิดกลิ่นนั่นเองนะครับเทวดาท่านไม่ลงหรอกครับนะครับน้อยมากนะครับที่ท่านจะมาลงทรงใครจริงๆนะครับอาจารย์ถึงบอกเลยอาจารย์ไม่ใช่ร่างทรงแต่การที่ใช้สื่อใช้จิตสื่อจิต ท่านก็จะมาบอกนะครับทุกครั้งเพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ทำตัวเหมือนเครื่องลับในวันนั้นอาจจะเป็นวันที่แรงที่สุดนะครับเพื่อจะได้ช่วยเหลือลูกศิษย์ลูกหาเมื่อก่อนอาจารย์อาบน้ำมนต์ให้ทุกเดือนเดี๋ยวนี้ไม่อาบแล้วอาบวันด้วยครูทีเดียวเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันสำคัญกว่านะครับและอาจารย์ไม่เหนื่อยมากก็เหนื่อยทีเดียวเลยเพราะฉะนั้นแล้ว
ค่ะ
ตรงนี้สำคัญนะครับก็อยากเชิญชวนทุกท่านมานะครับถ้ามาได้มาเลย
ค่ะ สำหรับท่านที่ไม่สามารถเดินทางมาได้หรือไม่สะดวกนะคะ อยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศใดๆก็แล้วแต่นะคะ ก็สามารถฝากรายชื่อส่งเข้ามานะคะ เหมือนตัวท่านมาเองค่ะ
ทำเหมือนกันใช่
ก็ติดต่อมาทางอาจารย์ก้อย หรืออาจารย์พงศกรก็ได้ทางใดทางหนึ่งนะคะ
ครับ
เหมือนกันค่ะ
ครับ
ค่ะ แจ้งงานบุญที่2นะคะ อาจารย์จะจัดทริปไปตัดเคราะห์สะเดาะกรรมแก้ปีชงเสริมดวงให้ปังประจำปี 2564 ค่ะ ปีนี้มีพิเศษด้วย มีอะไรพิเศษ
ครับ
พิเศษ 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 และก็พิเศษมากๆ
เดี๋ยวก่อนจะถึงตัวพิเศษนะครับก็คือ เราการ ปัดเคราะห์แก้ปีชงนะครับก็คือคนไม่ชงก็มาได้ถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ มาได้ทุกท่านแหละค่ะ
มาได้ทุกท่านนะครับมาเสริมดวงให้ปังนะครับ การเสริมดวงอันนี้จะเป็นศาสตร์ผสมภาษาจีนลงไปด้วยนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญไฮไลท์กว่านั้น
ค่ะ อาจารย์ก็ได้รับความกรุณาจากหลวงพ่อท่าน
วัดพระทองคำ
ค่ะ ก็เชิญคณะอาจารย์พงศกรนะคะ ไปทอดพระป่าเพื่อสร้างวิหาร สร้างกระเบื้องปูกระเบื้องวิหาร พูดผิดนะ
ไม่เป็นไรครับอาจารย์ก้อยเอาใหม่เลยครับอาจารย์ก้อยไม่เป็นไรครับ
<laughs> พูดผิดนะ <laughs> คือ
หลวงพ่อท่านเมตตาชื่อหลวงพ่อครูบายานทิพย์
ค่ะ
วัดพระทองคำอาจารย์ชอบเรียกพระวัดพระทองคำมันชื่อฟังแล้วดูดีมากติดปากนะครับชื่อเต็มของวัดคือวัดพิพัฒน์มงคลนะครับ
ติดปากแล้ว ค่ะ
หลวงพ่อท่านมีความสามารถพิเศษ จนได้ฉายาว่ายานทิพย์ครูบายานทิพย์นะครับชื่อบอกตรงตัวอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้หลวงพ่อเมตตาคณะของอาจารย์พงศกรมากเลยอาจารย์ต้องขอขอบคุณนั่นด้วยครับ
ค่ะ
ท่านเชิญคณะเราคณะเดียวไปยกเสาหลักชัย
ค่ะ
เสาหลักชัยเลยเชียวนะ
โบราณมีอายุกว่าพันปีนะ
ของโบราณ พันกว่าปีครับสมัยกรุงสุโขทัย เจริญรุ่งเรืองมากอยู่ในยุคที่ รุ่งเรืองเลยนะ
ค่ะ
สิ่งนี้สำคัญว่าเหมือนพระพุทธรูปอะทำไมสร้าง3สมัย สุโขทัยอยุธยาอ่างทองก็คือยุคที่รุ่งเรือง นะครับ แล้วอันนี้ก็คือเสาหลักบ้านหลักเมืองโบราณหลวงพ่อให้มายกเป็นเสาหลักชัยในปีนี้ในรอบนี้นะครับโหพูดแล้วขนลุก
ค่ะ
เมตตามากนะครับแล้วอาจารย์ก็คือจะทำผ้าป่าไปนะครับไปช่วยกันร่วมในการปูกระเบื้องทำในศาลาที่คุมเสาหลักชัยกันนะครับถ้าใคร
ค่ะ เขาไม่ได้เรียกศาลาค่ะอาจารย์เขาเรียกวิหารค่ะ
อ๋อวิหารขอโทษครับ
ค่ะวิหารตรงที่เราไปยกเสาหลักชัยกันนะคะถือว่าเป็นบุญวาสนาของเราและคณะ
เป็นหลักชัยในชีวิต
ค่ะ
อาจารย์บอกว่าพิธีอย่างเงี้ย ยากนะครับถ้าใครอยากไป3วัน2คืนนะครับรับจำนวนจำกัด
เราจะไปกันวันพฤหัสที่25ศุกร์ที่26และเสาร์ที่27ค่ะมันจะค่อมวันมาฆบูชาพอดีเพราะหลวงพ่อท่านกำหนดวันให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใครไม่ไปถือว่าพลาด
ค่ะใครสนใจก็ทักอาจารย์ก้อยมานะเพราะว่า
รีบเลย
รอบนี้บอกว่าพิเศษพิเศษพิเศษมันเกินพิเศษอะไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ
ไม่ได้ลดเลยเพิ่มขึ้นอย่างเดียว
ค่ะ
ครับ
อ่ะต่อไปสำหรับรอบนี้เดี๋ยวเราจะต้องมาคุยกันว่ารอบที่แล้วเลขปลดหนี้เป็นยังไงบ้างอาจารย์
ครับ
เลขปลดหนี้ดวงเมืองอ่ะเมื่อรอบที่แล้วต้องยอมรับนะคะว่าหลุดเป็นรอบแรกเลย
ครับ
นะคะ
เลขปลดหนี้ดวงเมืองรอบที่แล้วอาจารย์ให้5 8และ4นะครับ3 ตัว
ค่ะ
ก็คือถ้าตัวเด่น3ตัวเนี่ยถ้ามันหลุดก็จะจับคู่ไม่ถูกนะครับ
ค่ะ
ก็ยอมรับว่าหลุดกันไปในรอบที่แล้วแต่รอบนี้ขอแก้ตัวครับนี่รอบนี้
แต่ไม่เป็นไรแต่เลขปลดหนี้สมาชิกก็ยังเข้าอยู่นะคะ
อ๋อเลขอันนั้นสำหรับสมาชิกครับอาจารย์ก้อย
ใช่สำหรับสมาชิกอะไรเดี๋ยวคนสงสัยต่อขอต่อนิดหนึ่งนี่ ที่ข้อมืออาจารย์ก้อยอันนี้คือสร้อยปี่เซียะค่ะที่อาจารย์ก้อยใส่อยู่เป็นสร้อยปี่เซียะทองนะคะทองคำแท้ของเรามีจำหน่ายสร้อยปี่เซียะเงินและปี่เซียะทองแท้ค่ะมี2อย่างเท่านั้นนะคะ
ครับ แตกต่างกับคนอื่นไหม
แตกต่างแน่นอนนะ
แตกต่างกับคนอื่นยังไงมี
มีโชคมีลาภตลอดนอกจากมีโชคลาภแล้วยังความสวยงามด้วยเพราะอาจารย์ก้อยใส่ประจำใส่มีทั้งเงินทั้งทองมีหลายเส้นค่ะมี3เส้นและตอนนี้
แตกต่างกับคนอื่นคืออาจารย์ใช้วิชาฉลกโชคลาภเข้าไปจับในดวงคุณ
ค่ะ
ไม่ใช่วิชาโหราศาสตร์ปกติเลยไม่ใช่วิชาการพยากรณ์โดยปกตินะครับ
ค่ะ
เป็นวิชาพิเศษนะครับจึงทำให้คุณเนี่ยวิเคราะห์ว่าดวงคุณเนี่ยต้องการสีแบบไหน
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเกิดวันอะไรด้วย
โดยเฉพาะ ไม่เกี่ยววันอาทิตย์ต้องสีแดงสีห้ามสีนั้นอันไม่เกี่ยวเลยนะครับ
ใช่ บางครั้งไม่ได้เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวเลยอาจารย์บอกวิชานี้อาจารย์ไม่ได้คิดเงินเพิ่มอาจารย์จัดให้ฟรีไปใส่เข้าไปโดยการใช้ศาสตร์เพื่อจะได้เอามาใช้มาเป็นวิชาการให้พวกคุณนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ก็เลยเอามาจับในกับวิชาสร้อยปีเสีย
แต่ก็ยอมรับว่าปังมากนะคะเพราะว่าปีนี้อาจารย์ก้อยเปลี่ยนเส้นใหม่หมายถึงว่าเข้าวันเกิดปุ๊บก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนาะ2 ปีที่ผ่านมาใส่สีเดิมค่ะปีนี้อาจารย์พงศกรบอกใส่สีเดิมไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนใหม่อ่ะเปลี่ยนเป็นนี่เลยนี่ปีเสียทองออกไปเรียบร้อยแล้ว15เพราะว่าที่ก้นของปีเสียทองเนี่ยจะมีตัวเลขอยู่บอกเลยสมาชิกท่านไหนที่สั่งปีเสียทองไปเอากล้องส่องถ่ายรูปแล้วขยายดูนะคะที่ก้นปีเสียจะมีสำหรับมีเฉพาะปีเสียทองเท่านั้น
ครับ ครับ
ปีเสียเงินไม่มีนะ
ครับ
สงสัยเดี๋ยวอาจารย์ต้องจับตัวเลขแล้วหย่อนลงไปให้ด้วยมั้งปีเสียเงิน <laughs> ค่ะโอเคเรากลับกันมาที่เดิมนะคะ
ครับ
สำหรับเลขโสรถพารวยรอบนี้อาจารย์พงศกรก็จับคู่ให้ถูกต้องนะคะคือ97นะคะแล้วก็ขอพูดนิดนึงเลขจักรราศีผู้ที่ไม่เคยทำให้ผิดหวังจริงๆสถิติยังดีงามอยู่เลขจักรราศีรอบนี้อาจารย์พงศกรจับคู่ให้เป็น07ค่ะ
ก็เข้า07นะครับ
จ้ะอ่ะโอเคเรามาดูกันเลขปลดหนี้ <laughs> เลขปลดหนี้รอบประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ได้แก่
เลข3ครับ
เลข 4 ค่ะ
เลข6ครับ
รอบนี้อาจารย์พงศกรจับคู่ให้นะคะแถว3นะคะได้แก่ 31 32 36 37 38 และ 39 ค่ะแถว4นะคะอาจารย์พงศกรจับคู่ให้ 40 41 42 46 47 49 ค่ะแถว6นะคะจับคู่ได้ 60 62 64 67 68 และ 69 ค่ะ
ครับอาจารย์เชื่อว่า3ตัวนี้ก็คือ3 4 6เนี่ยเลข3ตัวนี้จะต้องมา1ตัวแน่รอบนี้นะครับอาจารย์ถึงบอกว่า เวลาอาจารย์อัดแต่ละผัง ท่านรักใดท่านรักผังไหนท่านถือ1ผังเป็นเมนเป็นหลัก
แต่หลายท่านชอบหลายผัง
หลายผังเสร็จเลือกไม่ถูกทีนี้ฮะมันเป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยอาจารย์พยายามจะพูดเรื่องนี้หลายครั้งแล้วบางคนบอกโหดูหลายอาจารย์เหมือนกันเลขไปคนละทิศคนละทางเลยเขาบอกว่าจะทำยังไง
เอางี้จะสรุปให้ฟังนะคะ ปกติอาจารย์ก้อยไม่ได้เล่นหวยแต่ปีนี้ อยากเล่นก็เลยเริ่มสนใจเพราะว่าดวงมีต้องบอกว่าเราดูดวงเรามีเราก็เล่นได้นะคะ
ครับ ครับ
ก็คือจริงๆอ่ะเลขจักรราศีเนี่ยต้องบอกก่อนว่าสถิติสวยงาม24งวด1ปีเนี่ยหลุดแค่4ครั้ง4ครั้งถือว่าน้อยมากถูกไหมคะ คุณชอบเลขจักรราศีคุณตามเลขจักรราศีอย่างเลขโสรสคุณชอบอันนี้คุณก็ตามเลขโสรสอย่างคุณชอบเลขปลดหนี้คุณก็ตามเลขปลดหนี้เลขปลดหนี้เล่นง่ายกว่าเพื่อนเพราะมีแค่3ตัวแล้วเลขปลดหนี้เนี่ยเพิ่งหลุดรอบเดียวเองเพิ่งหลุดครั้งแรกเอง
ครับ ครับ
นะคะและอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือ ไหว้เทพอะไรแล้วปังเพราะคุณไปไหว้ก็เสริมดวงตัวคุณเองไม่ได้เกี่ยวกับอาจารย์สองคนแค่แนะนำแค่บอกให้ฟังเท่านั้นให้คุณไปทำตามดวงที่เรา มีความรู้มานะคะก็ประมาณนี้คุณก็เลือกเอาสักผังหนึ่งลองตามคุณจดสถิติ มันดียังไงมันไม่ดียังไงมันเข้ามันออกมันอะไรยังไงแล้วมาบอกให้ฟังบ้างนะ แต่หลายๆท่านปัญหาก็คือฉันชอบทุกผังเลยฉันชอบทุกผังฉันเอาทุกผังเลยค่ะแล้วก็มาดูสำหรับหลายๆท่านที่ดูหลายผังนะคะบางท่านฉลาดเล่นนะคะหรือว่าพูดตรงๆก็โลภอะค่ะเพราะอาจารย์ก็โลภเหมือนกันอาจารย์ก็ดูหลายผังเหมือนกัน
ครับ
ทีนี้มันมีชนกันมันมีตัวเลขที่ชนกัน
ไม่ได้ครับรอบที่แล้วชนผิดครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าอันนี้แบบจากประสบการณ์ตัวเองอาจารย์ มันมีชนกันก็เอามารวมมาเล่นมันก็ง่ายแต่ว่าอาจารย์ไม่ค่อยถนัดเล่นแบบนั้นชอบผังไหนตามผังนั้นเลยค่ะ มันปังอยู่แล้ว
ใช่ ผังหนึ่งเป็นหลักนะครับอย่างรอบนี้3
ค่ะ
4 6เลือกเอาสักหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอพูดนิดนึงนะครับอาจารย์ก้อยพูดถึงเลขโสรถพารวยเลขโสรถพารวยไม่มีอยู่ในเทปใดๆทั้งสิ้นคุณต้องเข้าใน
จ้ะ ค่ะ
LINE ID นะครับนะฮะคือ @pp2456 คุณใส่ ID Line ตัวนี้แล้วคุณทักอาจารย์มานะครับหรือสแกนที่ QR code นะครับเมื่อคุณทักมาคุณก็มารออยู่ในไลน์ตัวนี้แหละเดี๋ยวจะได้รับข่าวสารทุกอย่างรวมถึงเวลาอาจารย์ประกาศให้เปิดคำขอคุณก็ขอณวันนั้นนะครับส่วนเลขจักรราศีอาจารย์ได้แยกเทปออกมาแล้วต่างหากอีกหนึ่งเทปไม่ลงกับใบไม้แล้วนะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้อาจารย์ต้องคอยบอกก่อนนะครับก็ต้องใครที่กด ติดตาม YouTube ไว้ไม่พลาดอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็สรุปกันไปครบแล้วนะคะสำหรับเลขปลดหนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านมีโชคโชคดีนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ